อย่างหลอน
มาก
น่ากลัวค่ะ
มันทำผ้าม่านมันทำผ้าม่านใหม่นี่
เฮ้ย เออใช่ คิดถูกแล้วแหละที่อัด มาครับ
อันเดิมมันจะเป็นผ้าผ้าม่านโปร่งแสง
โลกใหม่ กับบอสอัปเดต ดับ damage แค่เจ็ดสิบ
มีร้อยเดียวเอง
แมงมุมยักษ์ห้าสิบห้า
ใช่แมงมุมยักษ์น้องแปลงร่างน้องแปลงร่าง ขอบคุณพี่ขนมเค้กที่กดติดตามนะคะ
หมอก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  เข้าตรงเสา ไม่น่ารอด
คานออกมาคานออกมาคานออกมาจากสีม่วงม่วง
โอเค
เอาหนึ่งเอาหนึ่งมันจะชาร์จแน่เลย
ชาร์จชาร์จชาร์จ
โอ้โห
เดี๋ยวผมชุบตัวเองชุบตัวเองชุบตัวเอง
โอเคโอเค
ไม่ต้องช่วยไม่ช่วย เดี๋ยวเปิดจุดอ่อนให้
ได้ หมอกแล้ว
โอเค
ชาร์จชาร์จชาร์จอีกแล้ว
จุ๊บ หลับเลย
ใช่เหรอ
อืม ทีเดียวหลับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนโดนจับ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 โอ้ยตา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 ยโอ้ย
ลุกขึ้นมาช่วยผมด้วย
ได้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  โอ้ยน้องรุน
เราเวลเท่าไหร่วะเนี่ย
น้องรุนแรงจังเลย
เพื่อเราเวลสิบกว่ามาเจอกับก้อนสามสิบ
น้องตั้งท่าอีกแล้วน้องตั้งท่าอีกแล้ว ลบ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  บุดีเออเออโถ่เอ้ย
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ เหลือแต่เกิดคนละสองรอบใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ขาน้องจะยาวไปไหนเนี่ย เว้ยไม่ต้องหันมาไม่ต้องหันมาเราไม่รักคุณหรอก
จากที่ยิงปืนพก นัดละหลายพัน
เก็บตัวเล็กตัวเล็ก
เหลือ
เอ้ากระเด็นเป็นซ่านเลยกู
โอเค
โอเค
ยิงใครยิงใครยิงใคร มันขึ้นเสาแล้วมันขึ้นเสาแล้ว
ไข่ไข่ไข่ โอ้โห
damage ยิงยี่สิบอ่ะ
ไข่อยู่ไหนวะ เห็นละ โหหมดแม็ก
สองแม็กไข่แตก
โหเก่งเกิน
หลับเลย เหมือนจะไม่ไหวแฮะ
ต้องไหวสิคุณเดี๋ยวเพิ่งท้อ
เหมือนจะเฉยๆ เพราะผมล่วงไปแล้วฝากชุบไปนะ
ทำไมคุณล่วงเอ้ยทำไมคุณล่วงได้อ่ะอ้าว
มันปล่อย spider ใส่
สไปเดอร์ ยูไม่มีตายเกิดเหรอดู
มี
เก็บไว้ก่อน
ใช่ จะได้แบ่งๆกัน save save ก่อน หรือไม่ก็กลับไปเวลก่อนเพราะเราเวลสิบกว่าเองอะ
เฮ้ยเราผ่านอยู่แล้วคุณเชื่อดิ
เผื่อเผื่อไว้
ครึ่งหลอดแล้วเนี่ยโถ
จะได้ไปใส่ของ tier สามแทน
เราอย่าเพิ่งท้อสิใช่ไหมคนดู
ยังไม่มีของ
ใช่ค่ะน่ะเห็นไหม
ผมยิงทียี่สิบสามสิบเนี่ยยี่สิบเก้า
หมดยังวะไข่อ่ะ ไข่หมดยังอ่ะ
ยัง ของผมเนี่ยยิงไม่เข้าเลย
อีเบียระวังมันยิง
หลับเลยทีเดียว
ว่าแล้ว
ทีเดียวหลับเลย
ต้องหันดูมันด้วยอ่ะตอนเนี้ย ต้องหันหันดูน้องเรื่อยๆว่าน้องจะยิงไหมเมื่อกี้เราหันไปดูไง
ฮะ อ่างั้นพี่ฝากเก็บไอตัวไข่นี้หน่อยได้ปะล่ะ
ได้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 
ผมคุมลูกน้องให้ ยิงบอสยิงบอส บอสลงมาแล้ว
เอา ครึ่งหลอดแล้ว อ่าไม่ต้องไม่ต้องโถจะเล่นหนังแขกกับเราเหรอคุณ ฮานา
ก็มาครับ เอ้าตัวอะไรตีอ่ะ
เออจะเฮ้ยอ่ะ แหมเราหยอกนิดเดียวก็ไม่ได้ เราเออ มันเจ็บนะรู้ไหมหืมหืมหืม มันเจ็บไหมเนี่ยเลือดมันลดเนี่ยฮะ ปิ้ว โอ้โห
โอ้ย ทีเดียว ง่วงเลย
ดีเลย
เปิดเองกูเปิดเอง
ว้ายาโฮเย่เย่ <laughs> หลบทันหรอกโถ เหลืออีกสองหลอดเองโถ มาอีกแล้วดึง เอ้ย
ทีเดียว ตัวแค่ทีเดียวอะตายอย่างเดียวเลย
เราเกิดเอง
แรงไปหรือเปล่า
ไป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 วิ่ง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 หนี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  สองสองหลอดเอง ติดเกาะ
ติดก่อนแล้ว
โอ้อยู่ไหนวะน่ะ
ไม่เคยยิงเบาเท่านี้มาก่อน
มันคือการเริ่มต้นใหม่ไง
รู้แต่รอบที่แล้วก็รู้สึกว่ามี damage กว่านี้
ดูดูแมงมุมให้ด้วยนะ ว่ามันจะปาอะไรไหม อยู่กับที่ไม่ได้เลยอะ
นี่ครับ มันปาทางผม
โอเค
ติดใหญ่ โอ้ยติดใหญ่สองรอบ เรียบร้อยโดนปลาอัดอีกรอบนึง
โอ้ยอย่าพึ่งสิ
ตรงผมมีไข่ฟองนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงสองฟองตอนนี้
พี่เหลือ พี่เหลือที่เกิดกี่อัน
ไม่เหลือแล้ว
โอเคงั้นผม save ไว้รอ ผมเหลือที่เกิดอีกอันนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งใช้
ยังยังยังไม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวนะ ตัวเล็กมา
ระวังแมงมุมข้างหลัง
ดุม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 เอ้ยโหย ไอ้หอยรอด เอ้ย เอ้ย
เอาข้างหลังใครตีอ่ะโอ้แมงมุมมาระเบิด
ถ้าเราไม่ยิงไข่ไงแมงมุมก็จะเกิดเรื่อยๆ
ไม่แต่ โอเคตัวนี้เสร็จงั้นหมดยัง
เอ้ยเอ้ยโดนเราโดนจับเราโดนจับ
ยิงวัดได้เลย
กินข้าวหรือยังคะ
หนูยังไม่ได้กินเลยครับ โอ้ย พอติดปุ๊บมันยิงซ้ำเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ระวังนะระวังมันจะชาร์จคุณ
วิ่งเข้าไปตรงโลก
คราวนี้แหละ เอ้า
หลับอยู่ดี
กินข้าวด้วยนะงับ
ครับแล้วจบอันนี้จะจะจะสั่งข้าวมากินครับ อุ้ยยาหลบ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  มันชอบกิ้งไม่ติดอ่ะ
เดียวนิดเดียว
สองขีด สู้ๆ
เอ้านาทีเดียวเองเหรอ
อะไรอ่ะ
โดนทีเดียวปล่อยยายใส่ปังเดียวหลับเลย
จะโดนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้อย่านะอย่านะรุมรุมเพื่อจะเฮ้ยเฮอ โอ้ยชีวิตฉันเอ้ยเอ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเว้ยเป็นไงโถย เนี่ยต่อหน้าเลยต่อหน้าเลยทำไมทำไมอ่ะทำไมอ่ะต่อหน้าเลยกิ้งหนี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 ครับ
ไปแล้วเหมือนกัน ไปแล้วต่อหน้า
เอ้ย มันเวลาจังหวะไปชุบเสร็จปุ๊บมันชอบติดอะไรไม่รู้แบบว่ามันกิ้งไม่ได้แล้วก็เดินไม่ได้อ่ะ มันจะยืนนิ่งๆแป๊บหนึ่งอ่ะ เฮ้ยอีกแล้วเราโดนโดนแน่โดนแน่นั่นไง
รอแป๊บเคสลูกน้องก่อน มันเฝ้าด้วยวะ
เราคานอยู่
ทำไรอ่ะ
ปะปะพ่นพ่นหมอก คุณมันระวังมันชาร์จคุณมันชาร์จคุณมันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จดึบดึบดึบ
ไป วางไข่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  เอ้านัดเดียวอีกแล้ว
โอ้เนี่ยมันชอบยืนอ่ะมันเป็นอะไรวะ หรือเราต้องเปลี่ยนคีย์บอร์ดจริงๆแล้วเนี่ยเนี่ยมันจะทุบเราอีกแล้วน่ะ
ไม่รอดเอาใหม่
ยิงเลยยิงเลย
ผมรู้ว่า
อ้าว
ก็รู้ไปก่อนหน้าที่พี่จะวิ่งหนีไปเมื่อกี้
จบแล้ว
เอาใหม่
อีกหลอดเดียวเอง
เอาใหม่เข้าใจว่าทำไมผมโดนนัดเดียวตาย
งอนและ
ปากกาผมยิงนัดละหลักสิบอะ
เริ่มใหม่เลยใช่ไหม
เริ่มไปเริ่มไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 พอถึงก็ยิงเลยอะไรวะ แปลกๆละแปลกๆละ
โอเค damage ผมมาแล้ว ขึ้นนี้ค่อยสวยหน่อย พิษมันกว้างจังอะ
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องหันมาไม่ต้องหันเนี่ยเนี่ยเห็นไหมจังหวะเนี้ยติดอีกแล้วเห็นไหม ตัวเรามันชอบยืนอ่ะ
แต่ไป ยื้อไว้ยื้อไว้
โอเคมันเลิกละ
ปิดก่อนแล้ว
แป๊บนึงยิงไข่ข้างล่างก่อน
โอเค เอ้า
โอเค
ไม่มาหาผมอ่ะ
เอา
ไม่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 ตายไม่ตายเกือบแค่เกือบ
โอเค ว่าแต่ไข่อยู่ไหน
มันบั๊กนะ มันยังไม่ขึ้นเสาเลย ขึ้นเสาแล้ว โอ้โหแล้วเติมเติมใส่ สโคปอีก
ว่าแล้ว มาใส่
ล่วงเลยที แล้วผมโดน
ใส่ในนี้ไม่ได้เหรอ
ใส่ได้แต่โดนล่วงนะ
แป๊บนึง
ยิงไปยิงไปผมจุบตัวเองดีกว่ายังเหลือหลายครั้งยิงยิงยิง
โอเคสองคนรวมกันเป็นหก
นิดเดียว ผมเรียบร้อย
เรียบร้อย
บอสเลย ยิงให้ล่วงลงมายิงให้ล่วงโอเค เรามาแล้วโอกาสเรามาแล้วสอย
น้องบีสวัสดีครับ มันโดดนะ
ทันอยู่ โอ้โหนัดเดียวจริง
หวัดดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ด้วยนะลวง
อันนึงอันนึงอันนึง ตอนนี้มันน่าจะจ้องเราอยู่
อืม
น่าจะไม่รอดนั่นไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เราเบรกผมแรงขึ้นแล้วน่าจะไหว
มันชาร์จมันชาร์จมันชาร์จนี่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 หลบหลบหลบ
อ้าว ดูเยอะไปโดนบังเสาอีก
หันมาทางนี้แล้ว
ติดเกาะ
ปิดก่อนแล้วเหรอ รอ เฮ้ยยังจะยิงอีก กระโดดขึ้นเสาไปสินั่นนั่นมันกระโดดหาเราด้วยนะ โถ
ผมขอ ใส่นี่ก่อนแล้วกัน ขอแต่งปืน ตะโขบตะโขบอยู่ไหนวะ
มันไม่ขึ้นเสาวะ
มันบักแป๊บนึงมันผมก็ขึ้น
เออขึ้นแล้ว โอ๊ย ทำไม
ผมเสร็จเสร็จแล้ว
ยังเหลืออีกสอง damage เราน้อย
ยิงช่วยอยู่
โดนมันยิงด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ซอยอุ้ยโดนระเบิด สอยสอยสอยให้ร่วงลงมา ร่วงร่วงมาแล้ว ลองตามผมเต็มอีกโอ้ย ที่ยิงเลยเมื่อกี้
เย
เฮ้
้
ผ่านสักทีสักที
ได้ตัวอะไรอ่ะ
ตะข่ายดักฝัน
โอเค เอา เวลยี่สิบแล้ว
ยี่สิบสี่
โหเกิน
พี่เกมเนี่ยไปตามพี่เกม
เอาเกมแล้วทักไปทักไป
ให้เราลงมาอัดคลิปมา